สวัสดีครับ วันนี้ค่ะอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับกำลังจะไปเช็คอิน Thai lion air เที่ยวบินที่ SL 556 ไปสนามบินพิษณุโลกครับ ตอนนี้ค่ะ มาดูตารางบินนะครับ ก็เลยรู้ว่าเคาน์เตอร์เช็คอินของเราอยู่ที่ row 11 แล้วก็ 12 ครับ ตรงนี้ที่เราเดินผ่านเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของไทยแอร์เอเชียครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเคาน์เตอร์เช็คอินของไทยไลออนแล้วครับกำลังจะไปเช็คอินครับ เช็คอินแล้วนะคะเราก็มาที่ห้องผู้โดยสารขาออกครับ gate ที่เราจะขึ้นวันนี้คือ gate 35 ครับ แต่ยังมีนกแอร์จอดอยู่เลยครับ นกแอร์ลำนี้กำลังโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องอยู่นะครับลำนี้มีชื่อด้วยครับ ชื่อนกหยกนภาครับตอนนี้เราก็มาดูที่ gate 36 นะครับ มีเครื่องบินนกแอร์จอดอยู่ด้วยครับ ทะเบียน HSDBX ครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าประกาศว่าเที่ยวบินของเราวันนี้เปลี่ยน gate จาก gate 35 มา gate 34 ครับ แต่ว่าตอนนี้เครื่องบินที่จะพาเราไปพิษณุโลกยังมาไม่ถึงก็เลยถ่ายรูปเครื่องบินไปก่อนครับอันนี้ก็คือ Airbus A320 ของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับลำนี้ก็เป็น Airbus A320 ของไทยแอร์เอเชียเหมือนกันครับลำนี้เป็นนกแอร์ Boeing 737-800 กำลังแท็กซี่เข้ามาที่หลุมจอดนะครับลำนี้เป็นไทยแอร์เอเชีย Airbus A320 ก็กำลังแท็กซี่เข้ามาที่หลุมจอดเหมือนกันครับลำนี้เป็นไทยแอร์เอเชีย X Airbus A330 นะครับกำลังแท็กซี่ไปรันเวย์เพื่อที่จะ take off ครับลำนี้เป็นไทยแอร์เอเชีย Airbus A320 Line Amazing Thailand ครับ เครื่องที่จะพาเราไปพิษณุโลกก็กำลังแท็กซี่เข้ามาที่หลุมจอดนะครับ มาถึงหลุมจอดแล้วครับ ตอนนี้เขาก็ประกาศขึ้นเครื่องแล้วก็เดินไปที่ gate อยู่ครับ เครื่องบินลำที่จะพาเราไปพิษณุโลกวันนี้เป็น Boeing 737-900ER ครับ ลำนี้คือนกแอร์ Boeing 737-800 ที่จอดอยู่ข้างๆ เครื่องที่จะพาเราไปพิษณุโลกครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงเครื่องบินแล้วครับ ที่นั่งของเราวันนี้เป็นที่นั่งหมายเลข 4F นะครับ ลำนี้ก็คือไทยแอร์เอเชีย Airbus A320 ลาย King Power นะครับกำลังแท็กซี่เข้ามาที่หลุมจอดครับ ตอนนี้เรากำลังจะแท็กซี่ไปรันเวย์เพื่อที่จะ take off แล้วนะครับกำลังรอคิวอยู่ครับลำนี้เป็นไทยเอเชีย Airbus A320 ครับสองลำนี้ก็ไทยเอเชีย Airbus A320 เหมือนกันครับ และลำตรงกลางก็คือบางกอกแอร์เวย์สครับ กำลังจะ take off แล้วครับ ถึงสนามบินพิษณุโลกแล้วครับ
ท่านผู้โดยสารคะสายการบิน Thai lion air ขอต้อนรับทุกท่านสู่ท่าอากาศยานพิษณุโลกค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 15:20 น.เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านขอความกรุณาให้ท่านผู้โดยสารนั่งอยู่กับที่รัดเข็มขัดที่นั่ง และขอความร่วมมือท่านปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดจนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลงค่ะ โปรดใช้ความระมัดระวังเมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ พร้อมทั้งตรวจเช็คสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนลงจากเครื่องด้วยค่ะ สายการบิน Thai lion air รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกท่านบนเที่ยวบินนี้ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะรับความประทับใจจากการบริการของเราค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมท่านผู้โดยสารสามารถติดต่อเราได้ที่เว็บไซต์ lionairthai.com หรือศูนย์บริการลูกค้าหมายเลขโทรศัพท์ 02 529 9999 สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, welcome to Phitsanulok Airport, where the time here is now 20 minutes past 3 p.m. For your own safety, please remain in your seat with your seatbelt fastened, and please keep your electronic devices switched off until the fasten seatbelt sign is turned off.
เดี๋ยวก็
Open the overhead bin slowly and carefully. Please use caution in retrieving articles which may have shifted during the flight. Before leaving the aircraft, please make sure you have all your personal belongings. We appreciate you flying us here today and hope to welcome you aboard again in the near future. For more information of our latest promotions, please visit the website lionairthai.com or contact our call center at 02 529 9999. For today, thank you and we wish you a pleasant stay here in Phitsanulok. ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้โดยสารคะเพื่อปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่าง ขอความร่วมมือให้ท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยังคงนั่งประจำที่จนกว่าพนักงานต้อนรับจะประกาศเรียกแถวของท่าน และขอความกรุณาให้ท่านยังคงรักษาระยะห่างขณะเดินลงจากเครื่องบิน ขอขอบพระคุณทุกท่านในความร่วมมือค่ะ Ladies and gentlemen, to comply with the physical distancing measures, please remain seated until your row is being called to disembark.
ไม่รู้
You'll be called to disembark the aircraft row by row, and please still maintain distance with other passengers during disembarkation.
ไม่เขา เรียกเป็น A B C อยู่ด้วยกันเป็นแถว1 2 3 4
Thank you very much for your kind cooperation.
อะไรพวกเนี้ย แป๊บนึงรอเครื่องจอด ถึงหลุมจอดแล้วครับ กำลังจะลงจากเครื่องแล้วครับ อันนี้เป็นรูปบันไดของ นกแอร์แล้วก็ Thai lion air แล้วก็ รถขนของของนกแอร์แล้วก็ Thai lion air ครับ รถขนของของ Thai lion air ก็มาถึงแล้วครับ กำลังจะรับไปใส่ที่สายพานรับกระเป๋า ตอนนี้ก็ลงจากเครื่องแล้วครับ ตรงนี้ก็คือ รถและบันไดของไทยเอเชียครับ ลำนี้ก็คือเครื่องบินลำที่พาเรามา ที่สนามบินพิษณุโลกนะครับ ลงไปรับกระเป๋าแล้วครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ